นี่ครับพามาดูนกต่อของผมนะครับ นกต่อของบอเบียนกเขาใหญ่นะครับ เรียกคำคูคำเลยนะครับ ตัวนี้ นกต่อตัวเก่งของผมเลยนะครับ นี่ครับ เอาลงตากแดดเล่นเฉยๆนะครับ นกต่อพะเนียดนะครับ นกตัวนี้ อายุ 4 ปีกว่าแล้วนะครับ เกือบ 5 ปี กำลังถ่ายขนอยู่นะครับ ไม่มีเวลาได้ออกเลยครับ เรียกเจ้าพุทโธโกโกยังชัดเลยนะครับ นกตัวนี้ ผมเก็บไว้ครับ คงไม่งามเท่าไหร่นะครับ อาศัยหมานอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะไปออกต่อนะครับ ให้มันเต็มขนดีๆก่อนนะครับ ให้เขาหว่านข้าวหว่านอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ครับเอาไปต่อให้ดูนะครับ ว่าวิธีการ เวลานกมันเข้ามันเรียกนกยังไงขู่ยังไงนะครับ อาบแดดอยู่นะครับ เอาลง เนี่ยลงกินดินหมดเลยนะครับ นกหลายตัวครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บอเบียนกเขาใหญ่ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ